สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่องนายคนเดินป่าครับผม แต่วันนี้ไม่ได้เข้าป่าครับผม ก็เลยมากินจิ้มจุ่มอยู่กระท่อมปลายนากับรจนาสองคนครับผม ซึ่งลูกๆนี่บอกว่าเบื่อแล้วเนาะ
น้องเอิร์ดอิ่ม น้องเอิร์ดบ่หิว
เบื่อ ไม่หิว
อืม
เออ เบื่อ เบื่อจิ้มจุ่ม เบื่อเนื้อย่างแล้วครับผม ผมกับรจนาก็เลยมากินกันสองคน ซึ่งก็ดูสถานการณ์เรื่องของเสือโคร่งด้วยครับผม ที่อยู่ป่าทิศตะวันตกของอาจารย์คิงเนาะ ผมก็เลยยังไม่เข้าป่าครับช่วงนี้ แล้วก็อีกอย่างผมก็เร่งจะมุงหลังคาเรือนรจนาด้วยครับผม <laughs> ก็เลยยังไม่เข้าป่าครับผม เดี๋ยวไม่แน่ครับคลิปหน้าเนาะ คลิปต่อไปอาจจะพาพี่น้องเข้าป่า แล้วก็นอนห้าง เช่นเดิมครับผม ก็เป็นจิ้มจุ่ม แล้วก็เนื้อหมูเนาะ เนื้อหมูน่าทานมากเลยครับ จะเป็นเนื้อติดมันแบบเขาเอิ้นเนื้อสไลด์วะเนาะ เออ เป็นเนื้อสไลด์ครับผม
เดี๋ยวใส่ตรงนี้ <laughs> คันใส่คันใส่
<laughs>
อ่า
น่าทานมากเลยครับผม
ตรงนี้ก็ได้
ก็จะเป็นแก๊สปิกนิกเช่นเดิมครับผม ผักก็โอ้โห เต็มกะละมังเลย <laughs> เอามาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกินจิ้มจุ่มด้วยกันกับผมแล้วก็รจนาครับผม
มาเด้อจ้ามื้อนี้รจนาอ้วนอีกแล้ว น้ำหนักขึ้นอีกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ ถึงจะชวนอังเปามากิน
อ่า
ก็เสาร์อาทิตย์อังเปาถึงจะมาบางครั้งก็ไม่ค่อยมาอังเปา
เพราะว่าเรียนเนาะ บางทีเสาร์อาทิตย์ก็มีซ้อมรำ
อืม อืม
แล้วก็มีกิจกรรมอยู่กับโรงเรียนบ้างครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาโคกหนองนาหรือว่ากระท่อมปลายนาเลย น้องอังเปากับน้องออมแอมเนาะ ส่วนมากก็มีแต่น้องเอิร์ธครับมาทุกวัน แล้วก็มาช่วยทำบ้านทรงไทยหรือว่าเรือนรจนาครับผม น้องเอิร์ธไปกลับทุกวันครับผม มาเช้าก็กลับค่ำ กลับไปนอนอยู่บ้าน บ้านอยู่ข้างในนู่นครับ ไปนอนบ้านของ ของยาย ไข่แตกแล้ว
นี่ของโอนี่อยู่นี่โอเอาไข่แดงค่ะ
อืม
อืม
น่ากินแต่ว่า
<chuckles>
<laughs> อืม นี่ก็เป็นผักสะระแหน่บ่
หืม
โอ้
อืม
ปลูกเองครับผม
โหระพา
เออ หัวละพา ปลูกเองรจนาซื้อต้นกล้ามาแล้วก็ปลูกเอง ปลูกเอาไว้หน้าบ้านครับผม ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ได้กินแล้ว
อืม
เป็นยังไงฮึ่มฮึ่มฮึ่ม
อื้อหือฟิน
ฟินแต่
<chuckles>
สุดยอดเลยเถอะ
นี่
แบบบางน้ำเนาะ
นี่ของอูเนื้อลาย <chuckles> อูเอาเนื้อของอูเนื้อติดมัน
โอ้อันทั้งพุ่นเนื้อลายเถอะ อืม
เดี๋ยวให้เบิ่ง นี
ปาด
่ <laughs>
เนื้องามขนาดเลยเนาะ
อืม อันนี้ไปจุ่มให้กัน
ผมว่ากินจิ้มจุ่มจะดีกว่ากินเนื้อย่างครับผม เนื้อย่างมันมันไหม้เนาะ
มัน ใช่ มันไหม้ค่ะ ต้องกินต้มๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กินผัก <laughs>
จะกินผักเยอะๆ โอ้หมูสะดุ้งครับผม
กินผักตาม กินผักสดตาม
อืม สุดยอดเลย
อื้อหือ อืม
ไม่ได้ลองเอาบักแข้งมากินดู มันจะเข้ากันได้ไหม
<chuckles>
ไม่เข้าอะไรใช่ไหม ข้างในก็มีหมูมา
นี่เอาออกเลย
อืม
เอาเอาผักกันเด้อ
อืม โอ้เอ้าบ่กินหมูวะติ
อืม
เอิ้นหยังนะไดเอทติ
เดี๋ยวรจนาจะเริ่มละ เดี๋ยวจะปีนต้นไม้ไม่ไหวค่ะ
<laughs> เราดูหมู หมูแบบ ต้มสุกเลย แต่รสชาติแบบ เอาไปจิ้มจิ้ม แล้วก็ยกขึ้น มันจะรสชาติแบบไหน ต่างกันขนาดไหน อืม ถ้าหมูต้มสุกมันจะเหนียวนิดนึง
อืม
อืม
นั่นบ่
อืม เหนียวไปนิดนึงบ่ค่อยนิ่มปานใด
ผักเบิดละ เดี๋ยวเอาวุ้นเส้น
ต้องทำหมูสะดุ้ง นิ่ม
ใส่ไปหลายแผ่น
อ๋อ อันนี้ผมหมูสะดุ้ง
อืม บ่ บ่ได้สะดุ้ง ถ้าสะดุ้งต้องเฮ็ดของไผของมัน
บ่
อืม เอาวุ้นเส้นก่อน
จิ้มจุ่มจะกินไม่เคยเบื่อเลย เนาะไม่เบื่อเลย
น้องเอิญนั่นแหละมันเบื่อ ชวนให้อยู่กินก็บ่กิน เออพี่กินไป
อืม
เอาวุ้นเส้นอูหาย
มันเส้นใจหน่อยโพด
อืม อ่ะเดี๋ยวใส่ผักไว้ให้ไอ้นายก่อนเด้อ
อ่า
ยามนั้นไอ้นายก็ค่อยเอาหมูจุ่มเอาแป๊บเดียว เพราะว่ามันสุกเร็ว บ่ต้องต้มเอาไปร่อนๆมันก็ได้แล้ว อือฮึ
เดี๋ยวไปเลย มันก็ยุบมันแต่
เอาไว้จิ้มหมูมันเด้อ ไว้มีพื้นที่จิ้มหมู
คือบ่ใส่อันนี้ไปนำบ่
ฮะ นั่งก็ได้ อิ่มมื้อนี้มื้ออื่นก็หิวใหม่เนาะไอ้นายเนาะ
อืม มันไปดู อืมแบบบางๆ
อืม
ใช้ตะเกียบไม่เป็นครับผม ก็มีแต่ช้อนกับส้อมนี่แหละครับ
อืมครับ
อ้าวอ๋อ ลมเย็นๆบรรยากาศดีมากเลยครับช่วงนี้ นิ่ม
อือ
ตอนนี้ผมกับรจนาก็กินจิ้มจุ่มอิ่มแล้วครับผม <laughs> รจนาก็นอนให้ย่อย <laughs> โอ้ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ผมนั่งให้ย่อยครับแต่รจนาเนี่ยนอนให้ย่อย <laughs> นอนสบายมากเลยครับรจนา ก็เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องประสบการณ์ตั้งแต่สมัยยี่สิบ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามปีที่แล้วครับ ช่วงนั้นผมก็อายุประมาณสักสิบเจ็ดปีเนาะสิบเจ็ดปีเข้าสิบแปดปีครับผม ก็จบมสามได้ประมาณสัก สองสาม ปี ผมก็เข้ากรุงเทพไปกับพี่สาวครั้งแรกเลยครับผม ก็ไปอยู่เขตฝั่งธนบุรีครับ อยู่จอมทองบางขุนเทียนครับทำงานโรงงานรองเท้า แต่พี่สาวเนี่ยทำงานโรงงานเย็บผ้าครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน โรงงานผมเนี่ยจะเป็นตึกแถวมีสองห้องครับสองห้องแถวเนาะเป็นตึกสี่ชั้น ชั้นแรกก็จะเป็นพนักงานทำงานรายวันครับทำงานรายวัน แล้วก็ชั้นที่สองกับชั้นที่สามนี่จะเป็นพวกช่างครับผม ผมก็ไปทำงานเป็นพนักงานรายวันครับผม ผมก็นอนอยู่ในโรงงานนั่นแหละครับ ก็แล้วแต่จะหาที่นอนครับผม ผมนอนตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นที่สามครับ แต่ชั้นที่สี่ผมไม่เคยไปนอน นอนตรงไหนก็ได้ครับ ให้แต่อยู่ในโรงงานครับผม ก็จะเอาพัดลมมาตั้งแล้วก็นอนเปิดพัดลมใส่ครับ เพราะว่ายุงก็เยอะครับ ช่วงนั้นนี่ลำบากมากเลยครับ นอนนี่นอนเพราะว่าเราไม่ได้มีห้องเช่าเนาะเราไม่ได้เช่าห้อง ก็นอนอยู่ในโรงงานเลยครับ ผมก็ประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ครับ โรงงานก็มีพนักงานประมาณสักห้าสิบคนนี่แหละครับ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าผมอยู่ทำงานได้ประมาณสักสามเดือนนี่แหละครับสองถึงสามเดือนนี่แหละ ชั้นที่สี่ผมก็ไม่เคยขึ้นไป แล้วผมก็ไม่เคยถามคนในโรงงานเลยทำไมเขาไม่ไม่ขึ้นไปอยู่ชั้นที่สี่หรือว่าไปทำงานอยู่ชั้นที่สี่เนาะจนมีอยู่วันหนึ่งผมผมได้ขึ้นไปชั้นที่สี่ครับผมผมได้ขึ้นแบบ ผมเอารองเท้าครับ รองเท้าที่ที่ช่างครับ ช่างผลิตรองเท้าเสร็จแล้ว ผมก็เอาขึ้นไปเรียงอยู่ชั้นที่สี่ชั้นที่สี่เนี่ยมันไม่โล่งครับ มันจะมีห้องห้องหนึ่งครับ ที่กั้นที่กั้นเป็นห้อง แล้วไม่เห็นมีคนมาอยู่ครับผม ผมก็เลยลงไปถามคนที่ดูแลดูแลตึกตรงนั้นแหละครับ ผมขอไปใช้ห้องนั้นได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าได้เลย แต่เขาก็แบบเขาก็ตอบแบบยิ้มๆครับ ผมก็เอารองเท้าใส่ตะกร้าเนาะใส่ตะกร้าแล้วก็เอาออกมาจากห้องนั้นเอาไปเรียงไว้ที่อื่นครับ จะนอนแค่ครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นรองเท้าครับ แล้วก็เอาพัดลมไปตั้ง เปิดพัดลมนอนอยู่คนเดียว พอผมนอนหลับไปตีสองถึงตีสามนี่แหละครับ มีผู้หญิง ผมยาวชุดขาวแบบใส่ชุดเหมือนชุดนอนครับผม เขาจะมายืนอยู่ข้างขวาครับ ยืนอยู่ข้างขวาห่างประมาณสักสักประมาณนี้แหละครับผม พอยืนอยู่สักครู่หนึ่ง เขาก็หันหลังกลับไปหาฝาผนัง ตรงหัวนอนผมนั่นแหละครับ แล้วเขาก็ใช้ไม่รู้อะไรครับ สีดำๆเนาะเขาจะเขียนเขาจะเขียนกับฝาผนัง แล้วเขาก็ถอยออกมาให้ผมดู แล้วเขาก็มองมาหาผม แล้วผมก็เห็นเป็นตัวเลขสองสองครับผม ผมก็รีบลุกขึ้นเลย แล้วผมมา หยิกดูมือตัวเอง ผมก็ว่าผมไม่ได้ฝันครับผม มันเจ็บครับ แล้วผมก็นอนต่อครับผม ตื่นเช้าขึ้นมา ผมก็เอาเงินให้พี่สาวซื้อเลขซื้อหวยให้ แล้วผมก็ทำงานตามปกติ พอถึงตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็นเกือบจะเลิกงานแล้วครับ ก็มีแม่บ้านครับ แม่บ้านโรงงานผมนี่แหละครับ เดินมาเนาะ เดินมาแล้วก็บ่น บ่นว่าไม่ถูกเลขเลย ซื้อหมดตั้งหลายบาทไม่ถูกเลขเลย ผมก็เลยถามว่า ป้าเลขออกอะไร ป้าแกก็บอกว่า อุ้ยเลขอะไรออกแบบนี้ดอก ออกขี้เหร่มากเลย ออกสองสอง ผมก็ว่า อ้าว ผมถูกเลขนี่ป้าว่ะ ป้าก็เลยรีบเดินมาหาผมเลย อ้าว ไอ้นายมึงได้เลขอะไรมาถามผมแบบนี้เนาะ ผมก็บอกว่าผมไปนอนอยู่ชั้นที่สี่เนาะ แล้วก็มีคนมาบอกผม มายืนอยู่ข้างๆ เหมือนที่ผมเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนี่แหละ ผมก็เล่าให้ป้าฟัง ป้าแกก็ทำตาโตเลยครับ แล้วแกก็บอกว่า ทำไมเอ็งกล้านอน ป้าแกก็พูดแบบนี้เนาะ ทำไมเอ็งกล้านอน ทำไมเอ็งกล้าขึ้นไปอยู่ชั้นสี่ เอ็ง แกก็ถามว่า เอ็งนอนตรงไหน ผมก็บอกว่าผมนอนอยู่ในห้อง มันจะมีห้องที่เขากั้นเอาไว้ แกก็ทำตาโตใหญ่เลยครับ แกก็บอกว่า ห้องนั้นน่ะ เอ็งไม่รู้ดิ ว่ามีคนผูกคอตาย ผมก็ ผมก็อึ้งไปอยู่ครู่หนึ่งครับ แล้วผมก็บอกว่า ไม่รู้นะ ขนาดพี่เล็งยังไม่บอกผมเลย ก็ขอ ขอเอ่ยนามเนาะ ขอเอ่ยนามพี่ที่ ที่ดูแล ดูแลตึกตรงนั้นเนาะ แกชื่อเล็งเนาะ ชื่อพี่เล็ง แกเป็นคนเหนือครับ แกเป็นคน แกเป็นคนใจดีมากเลยครับ <laughs> แต่แกไม่บอกผมครับ พี่เล็งนี่ไม่บอกผมเลย ว่าห้องตรงนั้นนี่มีคนผูกคอตาย ถึงว่าเลยผมไปถามแก แกก็ยิ้มยิ้มเนาะ แต่แกก็ แกก็ดีครับ แกก็ไปช่วยผมรื้อ รื้อไอ้ รื้อรองเท้าเนาะ แก แกก็ไปช่วยผมรื้อรองเท้า แล้วก็ช่วยปัดที่นอนช่วยผมอยู่ครับ แต่แกก็ยิ้มยิ้มเนาะ
แต่ความจริงก็ต้องบอกแหละ
แกก็ไม่บอก ไม่รู้แก พี่เล็งนะแกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดด้วย
โอ๊ย
เออ แกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ถามคำตอบคำเลยแหละพี่เล็งอ่ะ
โอ้ย
แบบแกเป็นคนเงียบๆอ่ะ ไอเราเจอเราก็เราเป็นคนเงียบๆด้วยทีนี้ เราก็ไม่ถาม
โอ๊ย เห็นแต่ว่าเอ็งจะไปนอนกล้านอนไหม
<laughs>
คน
ไม่รู้เลย
ห้องนั้นคนผูกคอตายก็บ่ว่าจั่งซี้แหน่จักคำเนาะ
เออ
อุ๊ย
ผมก็ไม่บอกใครเลยครับ ผมได้หวย ผมได้เลขได้หวยตัวนี้ ผมก็ให้เงินกับพี่สาวไปซื้อเลย ขนาดพี่สาวผมบอกให้พี่สาวผมซื้อ แกก็ยังไม่ซื้อเลยครับผม ไม่มีใครซื้อตามผมเลยครับ ที่ว่าโรงงานทางพี่สาวครับ แต่โรงงานทางผมนี่ผมไม่ได้บอกใครเลยครับผม พี่สาวก็ไม่ซื้อ พอผมไปเล่าบอกพี่สาวผม พี่สาวผมถึงโอ้ยมาบ่นให้ผม ผมก็เลยบ่นให้ทำไมก็บอกให้ซื้ออยู่ก็ไม่ซื้อเนาะ ผมก็ว่าอย่างนี้เนาะ อีกอย่างก็ผมให้ซื้อเลขของผมสองร้อยดันซื้อให้ผมแค่ยี่สิบบาทครับ ผมก็โอ้ยอยากเสียดายเลยครับผม แต่ทุกวันนี้ผมก็ไม่เล่นแล้วครับ ไม่เล่นหวยเนาะ ไม่เล่นเลขเล่นหวยเนาะ เพราะว่าซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยถูกครับ เออ ก็มันเป็นเรื่องแบบคนบ้านนอกเนาะก็ชอบเล่นเล่นเล่นหวยอยู่แล้วเนาะคนบ้านนอกเนาะชอบเล่น ผมก็ชอบเล่น
บ่ว่าแต่คนบ้านนอก คนในเมืองดอกคนใดใดก็มักเล่นเบิดนั่นแหละ
เออคนในเมือง มันก็มันก็มีความสนุกไปเนาะเราก็ไม่ได้เล่นมากมายอะไรเนาะก็เล่นหลักร้อยครับผม แต่ทุกวันนี้ผมเลิกมาหลายปีแล้วครับ ไม่ไม่ซื้อเลย ไม่ซื้อเลย ใครถูกผมก็ดีใจด้วยครับผมเนาะใครผิดผมก็โอ้เสียดายเสียดายเงิน <laughs> เสียดายเงินที่ซื้อ ยิ่งพ่อของผมนี่ชอบซื้อมากเลย ชอบเล่นหวยมากเลยครับผม เล่นแบบโอ้โหแบบ เอาชนิดว่าใครเล่าให้ฟังมีเลขอะไรเล่าให้ฟังเนี่ยแกจะซื้อหมดเลย
คือบ่ลองไปขอ คือบ่ลองไปขอเลขเบิ่ง เอฟ ซี บอกให้ลองขอเลขเบิ่ง กล้าบ่
เรื่องแบบนี้นะเคยอยู่เคยขออยู่
แต่
กล้าอยู่ไม่กลัวหรอก
แต่เพิ่นแต่เพิ่นบ่ให้เหรอ
เรื่องเออเคยขออยู่ แต่ไม่เคยได้ เว้นแต่จากเขาจะให้เองครับผม
ใช่เนาะ
เนาะเขาจะให้เอง เหมือนฝันเหมือนกัน ถ้าเขาถ้าเราเข้าป่าเข้าดง เราไปเจอจุดตรงไหนที่เขาจะให้เลขให้หวยเรา เราฝันปุ๊บเนี่ยเราจะจำได้แม่นมากเลยครับผม ผมเป็นคนที่ฝันแล้วก็ไม่มีความจำครับผม ตื่นเช้ามาผมก็ลืมไปเลย ก็เรื่องราวที่ผมพูดมานี่ มันตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ปัจจุบันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อย่าไปซื้อหวยที่ผมบอกนะครับ เนาะหวยสองสองนี่มันตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วครับผม ผมไม่ได้ใบหวยเด้อครับ <laughs> เดี๋ยวเอาเลขผมไปซื้อนี่แล้วผิดเด้อเดี๋ยวจะมาว่าผมอีกครับผม <laughs> ผมเลิกแล้วครับ ผมเลิกเล่นหวยแล้วเนาะหลังจากนั้นมาผมก็เล่นมาเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าพอถึงทุกวันนี้ผมผมเลิกครับ ผมเลิกเล่นหวยเด็ดขาดเลยลอตเตอรี่ผมก็นานๆจะซื้อครั้งหนึ่งครับผม แต่ว่าหวยใต้ดินนี่ผมผมเลิกเลยครับ ผมไม่เล่นเลย เพราะว่าซื้อมานานแล้วก็ไม่ถูก <laughs>
<chuckles> เล่นได้พอแต่อันนี้นิดนิดหน่อยหน่อยหอมปากหอมคอ
เล่นเพื่อความสนุก เออ เล่นเพื่อความสนุกเนาะเพื่อ
นิดหน่อยพอเอาไว้เสี่ยงดวง พอเอาไว้มีลุ้น พอเอาไว้ตื่นเต้น
อา เรื่องผีผูกคอตายก็ไม่ใช่เรื่องหลอนอะไรครับเนาะ มันเป็น มัน เขามาดีครับ เขาไม่ได้มาหลอกผมครับเนาะ เขาไม่ได้มาหลอกผม เขามาดีมากเลย ซึ่งก่อนนอนนี่ผมจุดธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระเนาะ ไหว้พระแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน บางทีเขาอาจจะเห็น จะเห็นผมสวดมนต์ไหว้พระ หรืออาจจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากผมเนาะ บางทีเห็นผมเขาก็เลยมาดี พอหลังจากนั้นมาผมก็ไม่เจอเขาอีกเลยครับผม ไม่เห็นมาใกล้เลยครับ จนคนในโรงงานนี่มาถามผมเลยครับ ถามทุกเช้าเลยครับว่าฝันได้เลขอะไรบ้าง <laughs> แบบอยากให้ผมบอกเลขเขาเนาะว่าคนที่ผูกคอตายจะมาบอกเลขผมอีกครั้งที่สองหรือเปล่า สรุปแล้วไม่มาเลยครับผม ป้านี่มาบ่นให้ผมเลยครับ ป้าที่เป็นแม่บ้านอยู่ในโรงงานผมนั่นแหละมาบ่นให้ บอกว่า บอกแล้วว่าอย่าเอาของไปเซ่นไหว้ ถ้าเอาของไปเซ่นไหว้แล้วเขาจะไม่มาบอกเลขเราอีกเลย ป้าแกบอกงี้เนาะ จริง ๆ แล้วผมคิดว่าเขาน่าจะไปผุดไปเกิดหรือว่าไปอยู่ภพภูมิที่ดีกว่าจุดตรงนั้นครับผม เพราะว่าบางทีผมอาจจะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา แล้วเขาก็น่าจะได้ไปผุดไปเกิด หรือว่าไปภพภูมิที่ดีกว่าจุดตรงนั้นที่เขาอยู่ทรมานมาหลายปีแล้วครับผม ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนครับผมเนาะ <laughs> แล้วก็
เริ่มดึก อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ
เออ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ เย็นเย็นสบายด้วย เย็นแบบสบายเกินจนหนาว <laughs> เอาโอเคครับ
<laughs>
ก็ขออวยพรให้พี่น้องซีทุกท่านนี่จงมีแต่ความสุขครับ หยิบจับสิ่งใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองทุกอย่างเลยเนาะธุรกิจหน้าที่การงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองครับผม เฮงเฮงรวยอย่าเจ็บไข้ได้ป่วย ที่สำคัญก็ห่างไกลจากโรคโควิดครับผม มันก็โควิดมันกระจางแล้วเนาะเออ
อืมจางแล้ว
การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐโอ้นานแล้วพูดพูดไปพูดมาจะมันจะเลื่อยเปื่อยไปเรื่อยแล้ว <laughs> เอา
<laughs>
ผมกับรจนาก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น
<laughs>
นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อมื้อนี้
อ่า